สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหญิงกระป๋องทองประเสริฐ Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้กันค่ะ ตัวระเบียงด้านข้างนะคะ เราจะสามารถถอดออกได้นะคะ มันจะไม่ติดกับตัวบ้านนะคะ ถอดประกอบติดกับตัวบ้านค่ะนะคะ ตัวบันไดทางขึ้นนะคะ จะเป็นบันไดสามขั้นค่ะ มีประตูเปิดปิดให้นะคะ ส่วนตัวระเบียงด้านหน้าด้านข้างนี่นะคะ จะกว้าง สอง เมตรนะคะ คูณ สอง เมตรห้าสิบนะคะ ส่วนตัวระเบียงด้านหน้านะคะ กว้าง สาม เมตรนะคะ ยาว หนึ่ง เมตรห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ส่วนตัวห้องนะคะ ห้องนอนนะคะ กว้าง สาม เมตร คูณ สี่ เมตรนะคะ ระบุภายในเรียบร้อยตีฝ้านะคะ หลังนี้มีระบบไฟเรียบร้อยนะคะ ระบบไฟเรียบร้อยค่ะ สีนี้เราทาแต่ภายนอกครั้งเดียวนะคะ สีพื้นกับสีภายในยังไม่ได้ทานะคะ เราเราเราพ่นแค่รอบเดียวค่ะ ภายใน แต่ตัวตัวพื้นนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทาให้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่หน้าต่างแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ พร้อมส่งเลยนะคะ นะคะ หลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ ราคาพร้อมส่งเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ นะคะ ดูภายในกันเลยค่ะ ฝ้าหลุมนะคะ มีไฟให้พร้อมค่ะ ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องหญิงกระป๋องทองประเสริฐ Channel ด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาเราลงคลิปนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนค่ะ ค่ะ นี่คือรายละเอียดของตัวบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ใบ รายละเอียดตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปดูบริเวณโดยรอบตัวบ้านกันนะคะ ดูภายนอกกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใต้ตัวบ้านกันเลยค่ะ วางตรงนะคะ นี่เลยค่ะ ข้างล่างบ้านนะคะ ค่ะ ส่วนตัวระเบียงตรงนี้นะคะ ตัวระเบียงด้านข้างนี้นะคะ เราสามารถถอดออกได้นะคะ เวลาเราไปส่งลูกค้านะคะ เราสามารถถอดไปประกอบต่อหน้างานได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ โดยรวมของบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ